สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจคซอยผมออสสวัสดีครับ
ผมเก่งคลองสานครับ
ผมนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงร้อยแปดอาชีพนะครับทุกอาชีพทุกคำถามเราพร้อมให้คำตอบคุณนะครับวันนี้เราก็มาเจออ่า ร้านขายไก่ปิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะให้แดงกับเก่งไปสัมภาษณ์น้องเขานะครับ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็อยู่อ่ากับพี่ เอสนะฮะคนนี้เรียกพี่เอส พี่เอสนี่เนี่ยเขาประกอบอาชีพนะครับ ขายพวก อ่าไก่ย่างนะครับแล้วก็พวกตับต่างๆนะครับพี่เอสสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เอสครับผมเห็น
ครับ
ที่ขายเนี่ย
ครับ
เกี่ยวกับไก่เนี่ยครับพี่
ครับ
มีไก่อย่างเดียวไหมหรือมีหมูด้วย
ไม่ไม่ไม่มีครับมีไก่แล้วก็เครื่องใน
อ่าถ้ามีไก่เกี่ยวกับพวก อะไรไก่หรือเกี่ยวกับพวกเครื่องในไก่เนี่ยพี่บอกหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างครับที่พี่ขาย
ครับมีซี่โครงไก่ครับแล้วก็เนื้อไก่ผสมหนังครับแล้วก็มีตับ
อ๋อ ครับ
ตับย่างครับแล้วก็ หัวใจไก่ครับ
ใจไก่
แล้วก็กึ๋นไก่ครับ
หญิงไก่ครับ
ตูดไก่ครับ
ตูดไก่ก็หกอย่าง
แล้วก็ปีกปีกไก่ครับ
ปีกไก่เจ็ดอย่างนะครับผมรวมทั้งหมดนะครับข้าวเหนียวด้วยอ๋อครับรวมทุกอย่างนะพร้อมข้าวเหนียวก็เจ็ดอย่างนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะก็การค้าขายของพี่เขาตอนนี้เขาขายดีมากเลยนะครับจนหมดละเหลืออยู่แค่นี้นะฮะท่านผู้ชม
แล้วก็ข้าวเหนียวด้วยครับ
นะฮะ
ขายทราบว่าขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เอ่อ
ขายตั้งแต่เที่ยงครับเที่ยงถึงสองทุ่มครับ
เพียงของผมแล้วจุดที่พี่ขายจุดแรกออกสตาร์ทเลย จุดไหนเนี่ย
ก็คือขายอยู่ หน้าปั๊มปตทนี่แหละครับเป็นที่ประจำ
หรือสถานสถานบริการ
ได้ครับ
อ่าหรือถนนเส้นอ่าเขาเรียกว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอ่าพนก
กาญจนาพันนกครับ
เป็นนาพนกตัดใหม่ใช่ไหมพี่ครับผมและการค้าขายของพี่เนี่ย
ได้
มัน ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
ไม้ละสิบบาททุกไม้เลยครับ
ไม้สิบบาทแล้วทุกวันเนี่ยการอยู่การใช้การ ค้าขายนี่พออยู่ได้ไหมครับพี่ชีวิตนี้
พออยู่ได้ครับ
อยู่ได้นะครับทุกอย่างก็ที่ผมบอกนะครับข้าวเหนียวจะเป็นถุงละห้าบาทใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
พวกอุปกรณ์เนี้ยพวกตับนะเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมให้ลองให้อ่าพี่เก่งเขาลองชิมดูนะพี่เก่งมาชิมหน่อยพี่
ได้ครับ
รสชาติเป็นยังไงนะครับบอก ด้วยนะครับ
เลยได้นะครับ อยากให้มาเชิญชิมนะครับ มาช่วยน้องเขา นะครับ
นะ การอ่าประกอบอาชีพก็ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็มีอะไรเตา
ครับ
มีซาเล้งนะฮะพวงมีซาเล้งพ่วงแล้วก็เนี่ยฮะ ราคาคลายความร้อน ครับเออเราขายเนี่ยเอสเรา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 ขายแต่กี่โมงถึงกี่โมงไง
ขายตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มครับ
แล้วเออ ขายไม้สิบบาทนี่เป็นไงพออยู่พอกินได้ไหม
พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้ใช่ไหมแล้วก็
ครับ
เอ่อขายต้องขายย่านนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าเส้นเส้นนี้
ขายเส้นกาญจนาพันนบครับ
มันพนกตัดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เออไอเอสครับเราอยากจะให้เอสบอก แนวทางการค้าขายให้กำลังใจพี่เลี้ยงน้องที่กำลังทำมาหากินนะฮะทำมาหากินหาใช้ในยุคนี้หน่อย
ครับผม ครับ
ว่าควรจะทำยังไงเพื่อให้ชีวิตเราอยู่รอดได้ครับเอสช่วยบอกหน่อย
ก็ อดทน อดทนอดกลั้นครับแล้วก็ ทนแดดทนเศรษฐกิจแบบนี้ไปให้ได้ ผ่านไปด้วยกันนะพี่
อ่าครับขายนี่มันเป็นธุรกิจของเราเองเลยไหมหรือเรา
ใช่ครับเป็นธุรกิจ
ของครอบครัวเราบ้านเราแม่เราเขาที่ทำมา
ครับทำขายกับแม่ครับแม่ทำให้แล้วก็ผมมาขายครับ
อ๋อ ครับผมแล้วเราขายมากี่ปีถึงกี่ปีแล้วเอส
ขายมาสองปีแล้วครับ
สองปีแล้วนะฮะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นหนุ่มนะครับไฟแรงคนหนึ่งนะครับน้องเอสนะครับผู้นะครับอดทนอดกลั้นอดสู้นะครับเกี่ยวกับ
ครับ
สภาพการเปลี่ยนแปลงของบนโลกนี้นะครับการขาย
ครับ
การทำหากินเขาเป็นอาชีพตั้งแต่บรรพบุรุษวันพ่อแม่แล้วนะ
ใช่
พามาครับน้องคนนี้ครับเก่งมากครับพี่ยกนิ้วให้เลยเอ้ย
ครับ
เสียใจด้วยเว้ย
ครับเดี๋ยวผมจะลองรับประทานโครงไก่ของน้องเขาดูนะครับว่า จะมีรสชาติลักษณะแบบไหนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
นะ
นี่ครับผมจะลองกินดูนะครับก็จะเป็น
โอ้ จริงเดี๋ยวน้องบัตรไปนะครับ
โครงไก่นะครับอันนี้เป็นโครงไก่แล้วก็มีพวกลักษณะพวกคอนะครับ รสชาติก็
ก็
ดีนะครับ
หัวใหญ่ๆเขาก็ทำเป็น
ก็ใครผ่านมาสร้างเส้นทางนี้นะครับ
แต่เรา
ก็แวะมารับประทาน
เราก็ทำของเขา
น้องเขา
ต่อ
ได้นะครับ ครับช่วงร้อยแปดอาทิตย์นี้ก็หมดไปแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับ อ่าแดงครับองค์นะครับแล้วเก่งคำสารนะครับจะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับและไปสัมภาษณ์ใครที่ไหนช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ